ค่ะถ้าอ่าเป็นเป็นลูกค้านะคะถ้าเข้ามาค่ะถ้าเป็นนวดไทยเราก็จะจัดให้เป็นอีกอีกเตียงหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะคะก็คือจะให้ลูกค้าหนึ่งท่านต่อหนึ่งห้องเลยค่ะไม่ไปปะปนกับท่านอื่นค่ะ
ครับ ครับ คือว่าห้องเขามีเป็นล็อกล็อกล็อกไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมถ้ามาเป็นครอบครัวก็เป็นห้องใหญ่เลย
ใช่ค่ะถ้ามาเป็นครอบครัวก็จัดให้เป็นห้องห้องห้องครอบครัวห้องคู่ค่ะ
เด็กที่ร้านเรามีหมดกี่คนครับหมอนวด
มีประมาณ สี่ห้า คนค่ะก็จะมีทุกคนก็จะผ่านการ ขึ้นทะเบียนสาธารณสุขทุกคนนะคะใบประกาศก็มีอยู่หน้าร้าน
มีใบประกาศทุกคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ประกาศนะคะแล้วก็ใบขึ้นทะเบียนจากสบสนะคะกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขนะคะพนักงานที่ร้านของเราทุกคนก็ผ่านการขึ้นทะเบียนแล้วค่ะ
คัดคัดคือว่าเป็นหมอนวดโดยตรง
ค่ะใช่ค่ะมีใบประกาศที่เรียนมาผ่านการรับรองของกระทรวงศึกษาธิการนะคะผ่านหลักสูตรที่รับรองแล้วแล้วก็ขึ้นทะเบียนผู้ให้บริการเพื่อสุขภาพค่ะนวดเพื่อสุขภาพของสาธารณสุขด้วยค่ะ
ครับ
ปกตินะคะเราก็จะตั้งโต๊ะไว้ข้างนอกอะค่ะให้คุณลูกค้าล้างมือก่อนนะคะแล้วก็จะแจกแมสค่ะ
ครับ ครับ
ให้ใส่ก่อนนะคะเพื่อเข้ามาแล้วก็จะนั่งกรอกประวัติค่ะว่า
ครับ
คุณลูกค้าได้เดินทางไปไหนที่เสี่ยงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีไข้ไหมมีบุคคลที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือพื้นที่เสี่ยงไหมค่ะก็มีประมาณยี่สิบกว่าข้อนะคะในการซักประวัติค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะวัดไข้แล้วก็ให้ไปเปลี่ยนชุดค่ะก็จะมีล็อกเกอร์ส่วนตัวนะคะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้เราก็จะแยกเลยค่ะให้ลูกค้าก็คือของเราแบบทำเป็นห้องไว้อยู่แล้วค่ะก็จะให้แบบคุณลูกค้าต่อหนึ่งท่านก็คือเข้าบริการต่อหนึ่งห้องค่ะ
ครับ
กำลังเตรียมจัดร้านกันใหญ่เลยนะคะหนูก็ ทางร้านก็ดีใจเหมือนกันค่ะวันนี้ก็จะนัดประชุมน้องๆนะคะเพื่อ ประชุมร่วมกันหามาตรการค่ะว่าทำยังไงให้เราต้องแบบดูแลแบบเข้มข้นขึ้นนะคะแล้วก็ณโอกาสนี้ก็อยากขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยค่ะ
ครับ
กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะที่เล็งเห็นความ เดือดร้อนของพวกเรานะคะในการประกอบอาชีพนะคะแล้วก็มีมาตรการคลายล็อกดาวน์ให้พวกเราได้ทำงานกันนะคะกราบขอบคุณมากๆแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วนะคะที่จะช่วยกันทำยังไงให้ ให้บริการคุณลูกค้าแล้ว มีมาตรการที่ดีนะคะมี
ครับ
มาตรการป้องกันไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า ในร้านนวดค่ะ